อ่ะให้อีกร้อยหนึ่งเป็นสองร้อย เออถ้าแบบนี้เตะทั้งคืนแต่กูว่าลิงไต่ลาวนะยันพระบิณฑบาตละ ไม่น่าจะยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอันนี้เอาจริงเว้ยเฮ้ย ห้านาทีสุดท้ายเลิกห้ารอบ เอาเว้ยโอ้ลิงไต่ลาวผู้ใหญ่ยากนะ มีใครเพิ่มไหมสังเกตผู้ใหญ่หน้าดูหน้าน่าจะต้องเหมือนลิงด้วย แหวบโอ้โหลูกกี้มันฟุกผมบอกให้ นี่ให้เลือกสียังยากเลยผู้ชมนะ แดงเหลืองน้ำเงินนี่ยังยากแต่ถ้าลูกยอดไม่แน่ แหวบเหลี่ยมนี้เลยไว้เก่งไว้สันหันเข้าดี วุบโอ้โห ข้ามครับนะ เข้าก็ได้ไม่เข้าก็เลิกนะสี่รอบครึ่ง ช้าไว้ เฮ้ยโอ้ย โอ้แม่งจะตกไปกองกลางแล้วมึงสำเพ็งแตกละ สองร้อย เอาละตั้ง เออ บอกตรงๆเลยป่าลูกนี้ยากมาก สามสิบสี่สิบ ลูกนี้ยากมากนะป่านะถ้าเข้าลูกยอดป่าบวชวัดนี้ไม่สึกเตรียมตัวได้เลยผมบอกให้ ลูกนี้มันยากมากโอ้ยแม่งตีเข้าเหลี่ยมเลยผู้ชม ให้อีกร้อยหนึ่งเป็น ผู้ช่วยผู้ช่วย อ่าผู้ช่วยเพิ่มมาอีกร้อยเป็นสามร้อยปรบมือหน่อย นี่สายบุญสุขใจอยู่แล้วผู้ช่วยจัดให้ผู้ช่วยหน่อย เออโอ้โหผู้ช่วยพอลิงไต่ลาวผู้ช่วยเอาด้วยยากผู้ช่วยไม่เสียตังค์เชื่อผมร้อยนี้เผลอๆเก็บไปยันปีหน้า อ่าเก็บไว้เลย เอาละตั้ง ลิงไต่แล้ว สามนาทีครึ่ง อ่ะเพิ่มไปสองร้อยเป็นลูกละห้าร้อยบาทปรบมือ ลิงไต่แล้วเหลือ ประมาณไม่ถึงฮะ อ่ะเอาไปสองร้อยเป็นเจ็ดร้อย ปรบมือหน่อยเจ็ดร้อยบาทลิงไต่แล้วเข้าลูกยอด รูใหญ่ไม่เอาตังค์ หาเว้ย เออเพิ่มมาอีกร้อยเป็นแปดร้อย ลิงไต่แล้วลูกยอดเป็นแปดร้อย หาเว้ยชิบหายแล้วแมวดำวิ่งผ่าสนามไม่ต้องแดกอะไรนะ โอ้โหบรรลัยนะครับ ลูกกับแปดร้อยลิงไต่แล้ว เฮ้ยเอาเว้ยเอา เฮ้ยสาม นาทีสุดท้ายสามรอบสุดท้าย เลิกสามรอบ เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ห่วงมีจริงนะช่วยปัดเป่าให้เด็กเข้าสักลูกสักครับโอมเพียง เฮ้ยเอาเว้ย เฮ้ยไก่นะ ช้าช้า เออ ผู้ใหญ่เจี๊ยบให้สองร้อยเป็นหนึ่งพัน